จูน โควิดครั้งที่สองมันจบแล้ว
อืม
ไม่มีอีกแล้วเชื่อติ ครั้งที่สามมาครั้งที่สี่มาครั้งที่ห้ามา จนแบบโอ้โหตอนนั้นนั่งร้องไห้กันสองคนเลย
คือจูนคือแค่เขาเข้าใจแหละเรื่องธุรกิจจูนเข้าใจ
ค่ะ
แล้วพนักงานก็ไม่ได้ผิดด้วยเข้าใจแต่ทีนี้เราต้องเห็นแก่ตัวเพราะเราลูกสี่แล้วเราก็เป็นแล้วก็มีแม่เนี่ยมีคนต้องดูแล6คน
ค่ะค่ะ
ทีนี้เขาเริ่มเอาเงินธุรกิจโอเคเริ่มหมุนไปออกทีนี้มันดึงเงินในครอบครัวที่เราต้องเก็บไว้เผื่ออนาคตเราเป็นอะไรจูนตายขึ้นมาหรือลูกป่วยกระทันหันหรืออะไรมันใช้เงินทุกอย่างทุกวันแล้วลูกสี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะค่าเทอมอะไรอีกอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่เขากลับไม่ได้มองตรงนั้นเขากลับเลี้ยงพนักงานแล้วบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วเริ่ม เอาง่ายว่าเริ่มเอาเงินในบ้านจนใกล้จะหมดไม่พอ ต้องไปยืมตังค์คนอื่น
อื
เข้าใจแหละว่าการยืมเงินการอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเชิงธุรกิจอะไรเงี้ยแต่เราเกิดมาไม่เคยต้องมายืมเงินคนอื่นเขายืมเพื่อนเขาเสร็จต้องมาบอกจูน
ม
ยืมให้หน่อย
อืม
อย่างเงี้ยเพราะมันนึกออกไหมคะจะบอกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันผิดแล้ววิธีมันไม่ใช่ถูกต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มตีกันอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ อืม
เราจะรู้สึกว่า จูนอายุ40อะจูนไปยืมเพื่อนอายุ40มันตลกอะมันไม่ใช่ตลกอะมันไม่มีใครให้ยืมอะจูนต้องไปยืมแบบพวกผู้บริหารหรืออะไรอย่างนั้นหรือว่าจะยืมเพื่อนเพื่อนก็ต้องขอยืมแม่เพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตีอะเขาแล้วก็ไม่พูดไม่คุยไม่มองหน้ากันเลยต่างคนต่างทำงานไม่ยุ่งเพราะว่าเราให้คำปรึกษาเขาแล้วเขาไม่ได้ฟังเราอะเขาก็ยังใช้วิธีเดิมของเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นปัญหาครอบครัว
อืม
คือเรายังมีเครดิตที่ยังพอที่จะยืมคนมาเลี้ยงลูกน้องได้แต่ลูกน้องอะเขาจะเอาเครดิตที่ไหนไปยืมคนอ่ะแล้วเขาก็มีลูก ลูกต้องเรียน
อืม
ถ้าเราไปบอกให้มันออกไปครึ่งหนึ่งเงี้ยครึ่งนั้นเขาจะไปยังไง
อืม
เราก็เฮ้ยไอ้น้องช่วยกันลดเงินเดือนให้พี่หน่อยได้ไหมเพื่อที่พวกนี้เขาจะได้อยู่ด้วย
อืม
เขาทุกคนเขาก็โอเคกันนะ
ค่ะ
ในยุคในตอนนู้นเนาะในช่วงโควิดสมัยนู้น
มันโควิด
ค่ะค่ะ
เลยอ่ะนั่นน่ะทุกคนก็ช่วยกันแล้วทำไมแล้วเราจะไปใจร้ายที่จะเอาเขา
อืม
ทิ้งเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็ดีใน part นั้นไงแต่ทีนี้เราเป็นคนดูเงินในบัญชีเราทุกวันอะ
เราทำไม่ได้
แล้วเงินมันก็ไม่ได้เข้าอะเนอะแม่เพราะหนูขายของเข้าเซเว่นทุกอย่างเลยแล้วมันปิดเซเว่นอะมันไม่มีการ ตอนนั้นยังไม่มี TikTok เลยนะ
อืม
ไม่มีการไลฟ์นะ
ค่ะค่ะ
หนูแค่ใน Facebook แล้วก็ยอดเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
มันคือเลือดไหลออกทุกวัน
ใช่แล้วเราทำคนเดียวอ่ะเรา
ออกทุกวัน
ค่ะ
เหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่มีทางแก้ปัญหาคือเราตอนนั้นก็คือมาลงกับพี่เปิ้ล อย่างเดียวเลยคือเป็นคนที่รองรับเลยที่จะลงกับเขาตลอดอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าวันนั้นคุยไม่รู้เรื่องทะเลาะกันตีกันจนต้องเลิกกัน ป่านนี้จะเป็นยังไง
ก็แย่นะแต่ถามว่าทะเลาะมัน
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ทะเลาะอะไรขนาดนั้นเพราะว่าอย่างจูนนะเวลาพี่เปิ้ลเขาเป็นคนอดทนมาก จูนอดทนน้อยกว่าเขาเวลาจูนว่าเขาอะก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นเราก็มืดอะแล้วเราก็ กลับบ้านอ่ะเราต้องห้ามตีกันอ่ะเพราะว่าลูกเราเล่นสนุกจังเลยเราก็ต้องสนุกกับลูกแต่เราจะไปตีกันข้างนอกตีที่ออฟฟิศเราจะคุยเหตุผลอะไรทำไมอย่างนี้
อืม
ตีเสร็จแล้วก็จบนะ
อืม
ไม่เอามาดึงไม่เอามาเป็นปัญหาครอบครัวไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกันสนุกแต่พอเริ่มประชุมงานเราก็จะตีกันให้จบตรงนี้
อา
กลับมาช่วยกันคิด
ใช่แล้วก็
เราจะกลับมาช่วยกันคิดจูน
จูนก็เลยต้องกลับมามองว่าเฮ้ยมันปล่อยไม่ได้อะถ้าจูนยังเป็นอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีแต่แย่กับแย่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลับมาเปลี่ยนที่ตัวจูนอีกจูนก็ต้องอ่ะฮึบอีกเฮือกสุดท้าย
อืม
แล้วก็อ่ะไปทำด้วยกัน
เราก็นำมานั่งคิดเนอะเฮ้ยพี่เปิ้ล ขายร้านไปร้านนึง ไอ้ตึกที่เราซื้อมานะขายตึกทิ้งเลย
คือตอนนั้นน่ะเราขายสินทรัพย์เลย
เรามีที่ขายที่ขายทุกอย่างขายไปขายไปแล้วเอาเงินที่เหลือมากลับมาทำทุนต่อค่อยๆคิดเป็น step step ช่วยกันคิดช่วยกันคิด
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีมาขายทำไมนู่นนี่นั่นไม่มีเอาทำนั่นดิเอาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อาจจะเป็นคู่หนึ่งได้ค่ะที่ฟังกัน พอเราฟังกันเสร็จปั๊บหนึ่งเราจะสามารถเดินไปด้วยกันได้ถ้าเพียงแต่ว่าเอาชนะแป๊บหนึ่งอะถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่ฟังอะมันอาจจะพังตั้งแต่วันนั้นก็เป็นไปได้นะคะเพราะมันมีความเครียดอะ
ใช่ ใช่
ที่ผมฟังจูนเพราะว่าจูนเป็นคนแม่นมาก
ใช่
เขาจะเป็นคนแม่นเขาเป็นคนที่โซเชียลเขาจะเป็นคนที่อยู่ตั้งแต่ไอ้ Socialcam อ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาเขามองอ่ะว่าพี่เปิ้ลทำครีมซองสิพี่เปิ้ลทำนี่สิพี่เปิ้ลทำนี่สิ
อืม
แบบมันจะโดนทุกดอกอย่างของผมอ่ะเวลาคิดบางที10ตัวเนี่ยผมจะแป๊กผมจะโดน3ตัว